โจร โจรป่าอยู่ฝั่งนี้ นี่คือหัวหน้าโจรอยู่ในอยู่ในคอก นี่ทหารราบกำลังบุกจับโจรโดยใช้ ระเบิดควันพรางตัว แล้วก็บุกเข้าไปจับโจรป่า นี่ นั่นนั่นบุกไปแล้วบุกไปแล้ว จะไปยิงรถถังแล้ว รถถังโจร ยิงรถถังโจรแล้ว นี่นะคะ ค่อยๆไป ค่อยๆย่องไป ค่อยๆเข้าไปประชิดที่หมาย เอาไปบุกถึงรังโจรแล้ว
ไม่สนอะไรอ่ะ
นาน จับกุมผู้ต้องหาได้
ไม่ไม่สนอะไรอ่ะ
น่า ยิงโจรเลยโอ้ยโจรยิงทหารก็มีลูก โจรยิงทหารมา โจรยิงทหาร ทหารก็ลาก ลากทหารที่บาดเจ็บออกมา น้องดูน้องดี
ทหารทำอะไรอ่ะ
ดูลูกดู ทหารโดนยิงค่ะ ทหารไปจับผู้ร้ายแล้วโดนยิง นี่ อันนี้ก็ไปจับโจรมาแล้ว ทหารไปจับโจรนู้โจรผมยาวเลยลูก โจรผมยาวเลยค่ะ
ก็เลย ร้องขอไปที่ หน่วยพยาบาลขอเสียงปรบมือให้กับกองพันเสนารักษ์ที่หกครับ
อนุรักษ์กำลังฤทธิ์ กองพันเสนารักษ์ที่หกมีภารกิจให้บริการทางการแพทย์ระดับกองพล
นี่ปั๊มหัวใจแล้ว
โดยการส่งกลับผู้ป่วยเจ็บการรักษาพยาบาล การป้องกันโรคเวชภัณฑ์ โดยรถพยาบาล
พยาบาลพยาบาลทหารมาแล้วลูก
ห้าหนึ่งแปด
แพทย์ทหารมาแล้วค่ะรถมาแล
นั่งสี่เปลนอนพร้อมอุปกรณ์การปฐม้พยาบาลที่ทันสมัย
ว จะไปช่วยทหารที่
หลังจากรอคอย พี่พยาบาลเข้า
ไปช่วยทหารที่โดนงาน
ก็จะทำ
ในลูกคุณหมอทหารค่ะ คุณหมอทหารไปช่วยทหารที่โดนโจรยิงลูก เห็นไหมคะ
ที่เพลงเมื่อจากเลย ผมก็ว่าได้ยินว่าเอกเอกผมก็ว่าบีบีแล้วเนาะ
ไหนไปช่วยทหารที่โดน โจร จับเมื่อกี้เห็นไหม คุณหมอทหารก็จะเอา ทหารขึ้นบนอ่า มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เห็นไหมลูก
ไม่มี หน่วยงานใดและประเทศใด ตั้
การสงคราม เพราะว่าพื้นที่ สงคราม และการทำ ยุทธวิธี ไม่ ไม่มีส่วนดีแต่อย่างใด
ต้องมีการสูญเสียเป็นธรรมดา
มีได้รับเฉพาะการสูญเสีย ทั้งเลือดเนื้อเชื้อไข และน้ำตา
ขอบูชาดวงวิญญาณทหารกล้า ผู้พิทักษ์รักษาแผ่นดินไว้ วีรชนคนอุทิศชีวิตไป
ไปแล้วลูก
เพื่อพิทักษ์ผืนดินไทยให้มั่นคง ขออาสาสืบต่อก่อความรัก มุ่งทอถักรักและหวังดังประสงค์ เพื่อแผ่นดินหวังทองต้องยังคง ขอประกาศความมั่นคง ของชาติไทย
อ่าปรบมือลูกปรบมือปรบมือให้พี่ทหารหน่อยค่ะ
การ